ส่งกำลังใจนักร้องหนุ่มบาดเจ็บที่เท้าพักงานด่วนทำเอาเหล่าแฟนๆแห่ห่วงใยพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มเป๊กผลิตโชคหายไวๆกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ล่าสุด 16 มกราคม ทางต้นสังกัดอย่าง White Music ได้ออกมาแจ้งอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าของหนุ่มเป๊กพร้อมกับเผยผลตรวจของแพทย์พบว่าเอ็นข้อเท้าขาด2เส้นจึงต้องหยุดพักร่างกายและยกเลิกงานทั้งหมดออกไปก่อนโดยทางค่ายไวท์เฮาส์ก็ได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุรายละเอียดเอาไว้ว่าค่ายไวท์เฮาส์ในสังกัด GMM Music ขอแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเป๊กผลิตโชคศิลปินในสังกัดสืบเนื่องจากการเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่เท้าของเป๊กผลิตโชค อายนะบุตรทางแพทย์ตรวจพบว่าเอ็นข้อเท้าขาด2เส้นจึงวินิจฉัยให้รับการผ่าตัดโดยเร็วจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ศิลปินต้องหยุดพักฟื้นร่างกายหลังผ่าตัดและเฝ้าดูอาการจนกว่าจะหายเป็นปกติทางค่ายไวท์มิวสิกมีความจำเป็นที่จะต้องขอยกเลิกงานทั้งหมดไปก่อนจึงขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับความไม่สะดวกมาณที่นี้ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ส่งให้เป๊กผลิตโชคหากมีการอัปเดตเพิ่มเติมจะมีการแจ้งให้ทราบภายหลังขอแสดงความขอบคุณอย่างสูงค่ายไวท์มิวสิก